สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม นี่จะออกไปไหนเนี่ยฮะ หืม ออกไปไหน มืดแล้วจะไปไหนเนี่ยฮะ ดูปิกาจูออกมาแล้วนั่น ว้า ถู ถูเออถู ถูเออ อะถูเร็วถู ถูเร็ว ไปไหนนะวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วไปไหนอะ ฮะ ไปไหนเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห วิ่งมากินก้อไผ่ เฮ้ย นี่ กินก้อไผ่แล้วเออ เอายอดสูงสูงเลย เอายอดสูงสูงเลย อะไรไหม อะไรไหม ฮะอะไรไหม มานี่มามามา มา โอ้โหดูบรรยากาศครับแม่แม่ บรรยากาศก็มืดแล้วนะครับผม มามา อือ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 ไปแล้วเออเออ วิ่งไปแล้วเออเออ มืดมืดเลยนะคะแม่แม่ตอนนี้ เฮ้ย พังทำไม เฮ้ยไปพังต้นไม้เขาเลิศเฮ้ยเนาะ เอออะมาเลย มาพังต้นไม้เขาทำไมนี่เขาปลูกไว้มาพังทำไม ไป เดินไปไหนเนี่ย เดินไปไหน เดิน ไปแล้วอย่างเดียวเลยเขา แว่โอ้ยแว่ไปนะ แวะทุกที่ครับแวะทุกที่ แวะหาของกินทุกที่ครับพี่เลิศ ฮัลโหลครับ ไปไหน เออ มีเด็กหนีออกจากบ้านครับ กลับบ้านเลย ไปเออ กลับบ้านเลย ไปกลับบ้าน มีเด็กหนีขโมยออกจากบ้านครับไปเลยมา มาเลยมา กลับบ้านเลยเลยมา มา มากลับบ้านเลยเร็ว กลับบ้านเร็ว มาเลย กลับบ้านบ้านฝั่งไหนบ้านฝั่งไหนฝั่งไหนบ้านน่ะฮะ โอ้ย กลับบ้านไปเล่น ไปกลับบ้านเลยหนีไปไหน ฮะ จะหนีไปไหน ฮะ หนีไปไหนนี่ มานี่เลยเดี๋ยวพี่บัวด่าเด้พี่บัวด่าเด้ไม่เรื่องของพี่บัวนะ ฮะ เฮ้ยเฮ้ย จะไปเล่นของพี่บัวเดี๋ยวพี่บัวด่าเด้พี่บัวเตียเด้ วัน ดูทำดูทำดูทำ มันเป็นเหล็กจะทำอะไรอยู่ฮะ เป็นเหล็กเป็นเหล็กปะปะปะ ปะพี่บัวจัดไปดีๆแล้วตัวเองจะมาพังของพี่บัวทำไมอยู่มา เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้าน เข้าบ้านจะไปไหนนั่น เข้าบ้าน โอ้ยเนาะ ดื้อจริงๆเลยเนี่ย เข้าบ้านเร็วๆ กลับบ้านเร็วๆมันมืดแล้วไปกินที่บ้าน ไปกินที่บ้านถอย ถอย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 ไปกินที่บ้านเลย ไปกินที่บ้านไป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 กินที่บ้านเลยไปที่บ้านเลยไปเว้นถอย ไปกินที่บ้านเลยไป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  ไปกินที่บ้านเลย ไปเลย ไปกินที่บ้านเลย อืมอืมอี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 เปิดงานใส่ใครเออ หางหางชี้แล้ว เออ ไปลงที่ต้นไม้ครับ ขัดใจผมจังเลยพี่อ้นเนี่ย ขัดใจผมจังเลย มันเข้าไปได้ไหมนะ ฮะ จะเข้าบ้านทำไมมันเข้าไปไม่ได้ถอย บ้านจะพังถอย จะไปทำไมนั่นเข้าไปทำไม ฮะถอยเออ เออเนาะ มันต่ำเห็นบ่น่ะมันต่ำถอย โอ้ยเนาะ อย่าคอยมานอนเจ้าของตัวบักอย่างเงี้ยเร็ว ดูครับ สูง เอ้ยอย่าถูเสาบ้าน สิพังเสาบ้านสิพังเลิศหึไป เอ้เอ้ โอ้เนาะ อยากมาอยู่บ้านนี้เหรอลูกหึ เออโอ้สว่างหน่อย นี่ เฮ้ย เฮ้ย ไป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  ไปมา ไปไปเล่นตอนเช้าไปไปมา มา ดูหลังชนอันนั้นแล้วนั่น กลับบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลย ชอบครับพี่เลิศแบบ หญ้าแบบนี้พี่เลิศชอบถอยเลยไปเลยไปเลยถอย ป้าป๋าจะแตกถอยเลย กินต้นมะขาม มันอร่อยไหมอ้วน ต้นมะขามมันอร่อยไหม ฮะ กินไปกินมาแล้วก็หาเรื่องกับต้นมะขามอีกเองนี่ เออ เออ ถอยป้าป๋าเพิ่นจะแตกไป ถอย ป้าป๋าเพิ่นจะแตกถอย ไปกลับบ้าน ต้องมาตาเหลือกเลยไปกลับบ้าน ไม่พอใจกลับบ้านอุ้ย เฮ้ย กลับบ้านเลยเฮ้ย ไปเลยเฮ้ย ไปเลยกลับบ้านเลย ไป กลับบ้านเลย ไปเลย เออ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  เออไปแล้ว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  ไปแล้วไปแล้ว เจอ เจอไฟบ้านกับพริบนี่รีบวิ่งเลยครับพี่เลิศ อะไรอะไร อะไร อือหางชี้แล้วไปฟ้องแม่แล้ว ฟ้องอะไรแม่ลูก ฟ้องอะไรแม่ จะไปไหนมันดึกแล้ว กลับเข้าบ้านเลิศ โอ้ พุงกลางแล้วนั่นน่ะ รู้ได้ไงว่ากล้วยอยู่นี่ ฮะ กินใหญ่เลย รู้ว่ากล้วยอยู่นี่รีบวิ่งมาหาเลย หืม รู้ได้ไงว่ากล้วยอยู่นี่ หนึ่งพ่อมาแล้วเสร็จแน่เอง เออ เออ รีบ รีบวิ่ง มาลูก เอาแค่นี้แหละ เออ มาเร็วเร็วเร็วมา พ่อด่าแล้วนั่นน่ะไปเลย เออ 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 <laughs> อยากไปอยู่ตรงเมืองกิน <laughs> ไปเลยนะพ่อปิดไปแล้ววายกินไปแล้ววาย มามา มามา มาเร็วมา มา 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 ถอยตำรถแม่ มา มาเร็วๆวี ไปใส่ จะไปใส่ ไปย่างไปใส่ก็ว่าหูทางไปอยู่ตี สีถอย ไปใส่เยอะแม่อะไรอยู่ทางนั้น ไปเข้าบ้านไปไปไป ไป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  เอาไปเออ งอแงอะไรเลือดเองนี่เฮ้ย จะวิ่งไปไหนอีก เห็น เออเนาะ เข้าบ้านไปเออ เข้าบ้านเออมา มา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  มานี่ มา เข้าบ้าน เดินไม่เลี้ยวแล้วทีนี้เอาเดินไม่เลี้ยวแล้วไปเลย เข้าบ้านเลย ไป เข้าบ้านเลย อืม ไม่เลี้ยวตีตูดเด็กเด็กดื้อ ไปเลยเดินไปที่หลักตัวเองเลย มา ไม่ยอม มาพ่อปิดไปแล้วไปกินพรุ่งนี้ มา <laughs> อันนั้นนี่ <laughs> ไปบังกินที <laughs> มาเร็วๆพ่อด่าแล้วเออมาเร็วพอมาเร็วๆมาเร็วๆ โอ้กินข้าวบักเง่ในบาทนี่ ไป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 มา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  มา ห่วงกินอยู่เนาะไปเร็วๆ โอ้ย หิวจะได้หิวคักหิวแน่เถอะลูก ฮะ หิวจะได้หิวคักหิวแน่เถอะ อ้าวฝากแม่วะ แม่คอเรา ไปใส่อีกบาทนี้ ถอย ถอย เอาถอย ตัวเองได้กินเยอะแล้วแบ่งแม่บ้าง กินจนพุงกลางแล้วนุ่น ไม่แบ่งน้องบ้าง ไปไหนอีก จะไปไหนอีก ไป เข้าที่ เข้าที่ เร็วๆ ไป เออ ไป ไปเลย ไปเลย โอ้โห เดี๋ยวนี้แบบพูดยังไงก็ไม่อยาก ไม่อยากไปอ่ะแม่แม่ นั่น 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 พาน พานให้เขาไปต่อแย่เขาได้บัดนี้ ไปต่อแย่เขาได้บัดนี้ เออ พอบอกเขาว่าแล้วไปเลย เออ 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 อ่ะ โอเคครับแม่ๆก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับผมคลิปวิดีโอหน้านะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนเลยสวัสดีครับก่อนครับก่อนเลยครับคุณ โอ้โห ไม่ฟังอะไรนะครับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ